สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกคนและลูกเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาปั่น เป็น Divergence กันแล้ว ยี่สิบ เหรียญให้เป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์ในโหมด Quickler แล้วก็ Technical นี้ก็คือนั่นนั่น WMA ห้า และ WMA หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และสุดท้ายและไม่ท้ายสุดก็ Stoch สิบสอง เจ็ดเจ็ด นะครับเราจะใช้ indicator พวกนี้มาช่วยในการวิเคราะห์อ่ะแล้วก็อย่าลืมมีการปรับกราฟโหมด Quickler ให้เป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นด้วยนะอย่าลืมติดตามชมครับผมจะทำได้ถึงแค่ไหนมาดูกัน โอเคครับตอนนี้อยู่ที่หน้าจอ Olymp Trade ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่า indicator กันก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยใครที่เป็น chart area อยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวปรับกราฟก่อนอ่ะมือใหม่ไม่ต้องตกใจให้เป็นเป็นอย่างนี้แหละดีละ อ่ะอันดับแรกเนี่ย เราต้องไปหาคู่เงินก่อนใช่ไหมทุกคนคู่เงินที่เราจะเล่นดังต่อไปนี้คือ Quickler นะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมจะทำการปรับเป็น แท่งเทียนแล้วก็สอนเทคนิค ไปในตัวนะครับให้ปรับเป็นแท่งเทียนให้ได้ก่อนเผื่อบางท่านอาจจะไม่ชอบเส้นนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ไปที่ ตัวสินทรัพย์ Quickler นะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ ตัว Indicator เนี่ยแหละนะครับกลยุทธ์นะครับการซื้อขายนี่เลยครับอันนี้ก็จะมีบอกว่าใครเป็นสถานะอะไรอย่างหนึ่งบ้างเนี่ย <laughs> พูดเหมือน Special Force เลยหนึ่งบ้างเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้าง อ่าหนึ่งบ้างมันก็จะมีกลยุทธ์ไม่กี่ตัวนะครับมันก็จะมีอันนี้เป็นเป็นแบบไฮเคนอาชินะฮะยังไม่ใช่แท่งเทียนจ๋านะครับ คนที่เป็น starter ก็น่าจะมีไอตัวแท่งเทียนญี่ปุ่นกันก่อนนะคือประเด็นเนี่ยตอนนี้เราอยากปรับกราฟเส้นของ Quickler ให้เป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นไง มีปะแท่งเทียนญี่ปุ่น ปรับให้ได้ก่อนอ่าโอเค ตอนนี้ปรับเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นเป็นปกติแล้วนะ คือไม่ใช่เป็นไฮเคนฮาชินะครับ อันนี้คือแท่งเทียนญี่ปุ่นปกติเลยอันนี้ถ้าเรากดตรงนี้มันจะไม่ได้อ่าปรับอย่างนี้เสร็จอ่าในส่วนนี้เราปรับเป็นแท่งเทียนแล้วละทีนี้เราจะใช้ ตัวอะไรมาวิเคราะห์ล่ะอ่าโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมใช้กลยุทธ์อะไรกันเมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้ผมใช้กลยุทธ์เอ่อเหมือนจะเป็นการสะท้อนเนาะ reflect อ่ะก็คือ Stoch ค่ามาตรฐานห้าสามสามนะครับแต่ทีนี้ผมจะปรับนะครับปรับค่าเป็นสิบสอง เจ็ดเจ็ด สิบสอง เจ็ดแล้วก็ตรงนี้เป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ทำตัวหนาๆหน่อย อ่าแค่นี้ตัว Stoch นะครับ ตัวต่อไปนะครับผมจะใช้ตัว เอ็ม เอ นะครับ หรือ Moving Average สักสองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือลองใช้ตัวตัวใหม่ดู ปกติผมจะใช้ตัวแต่ตัว เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ตอนนี้ผมจะลองใช้เป็น WMA บ้างเป็น Weight Moving Average นะครับ วัดน้ำหนักของกราฟนั่นเองนะครับ ค่าอะไรบ้างนะครับ ค่าแรกนะครับคือค่า ห้า นะครับ เปลี่ยนเป็นสีม่วงหนาๆหน่อยครับ เวทตัวที่สองนะครับ ก็คือ สิบ สิบสี่ ใช่ไหมใช่ ปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เป็นสีเขียว นั่นแหละ ทำตัวหนาๆหน่อย โอเค ทีนี้เราก็จะได้ indicator เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีของการปรับเป็นแท่งเทียนเนี่ยก็คือเราสามารถดูกราฟได้ละเอียดขึ้นนะครับ ดูกราฟได้ไกลขึ้น โอ้ โหลดนานเหมือนกันเลย แป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่ หลักการเข้าออเดอร์นะครับ อันนี้ยังไม่ไม่เกี่ยง time frame นะ แป๊บหนึ่งนะ หลักการเข้าออเดอร์ของผมก็คือ ให้ตัว ห้า นะครับ อ่า WMA ห้า เนี่ย ตัดกับ WMA สิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ตัดแล้วต้องเป็น over แล้วครับ ต้องเป็น oversold นะฮะ มันจะดูยากหน่อยสัญญาณนะฮะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย สมมุติว่ามันตัดกัน ถ้ามันตัดกันต้องเป็น overbought โตเนี่ยต้องเป็น overbought นะครับ คือมันต้องตัดกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ มันจะได้สักแท่งหรือสองแท่งนี่แหละ ถ้าเราจะเทรดนะครับ ก็หาสัญญาณแค่นี้ เดี๋ยวหาตัวอย่างดีๆ ดีๆสักอันนึง เออ กว่าจะหาสัญญาณได้นี่มันจะ อ่ะ แบบนี้ คือตัว เอ็ม เอ ห้า WMA ห้า มันต้องตัดกันราคาก่อนนะครับ พอตัดราคาแล้วตัว Stoch จะต้องตัดกันอีก เห็นปะ ก็คือเราก็จะได้เข้าแท่งนี้ แค่แท่งเดียว <laughs> ง่ายๆแบบนี้แหละนะ แล้วก็ตัวถ้า Stoch เนี่ยมันตัดกันแล้วนะ ต้องรอให้ WMA ห้า ตัดราคาขึ้นไปก่อน มันก็จะได้ตัวนี้ ตัวเดียว <laughs> ประมาณเนี้ยทุกคน อ่ะ อันนี้โหมด Quickler นะ อันนี้ผมผมยกให้ดู time frame ใหญ่เป็นเป็นตัวอย่างนะฮะ แต่ว่าเวลาเราเทรดจริงๆอ่ะ ก็คงต้องต้องเทรดระดับ สิบห้า วิแล้วมั้ง นั่นแหละ เพราะว่ามันจะต้องเร็ว เพราะมันเล่น ห้า วินะครับ เล่นแค่ ห้า วิ แล้วผมมีทุนเริ่มต้นเนี่ยประมาณหนึ่ง ยี่สิบ ดอลเท่ากับเพื่อนๆนะฮะ ฉะนั้นเวลาผมลงอ่ะ ผมก็จะจะไกด์ให้ดูนะครับ ว่าผมจะปั่นได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันนะ อ่า อย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนแท่งกดลงได้เลยนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ย Stoch ตัดละ แล้วก็ตัวนี้ อ่า WMA จะตัด ตัดผ่านราคานะฮะ ห้าวิ ห้าวิรู้เรื่อง ห้าวิรู้เรื่องไหม ห้าวิรู้เรื่อง อ่า รู้เรื่องจริงด้วยนะฮะ ก็ต้องรอดูว่าราคายังไง ยังอยู่นะฮะ สิบห้าวินี่ดีเหมือนกันนะ นับแท่ง อ่ะ เปลี่ยนแท่งกดลงใหม่ อ่าไม่ได้ฮะไม่ได้กดลงใหม่ เหลือแปดเหรียญแล้วเนี่ย ซอยได้ไหม อืมอันนี้เล่นโหมด Quickler นะฮะทุกคน อ่ะทีนี้ผมจะปั่นให้ดูนะถ้าเล่นอย่างนี้คือไม่ไปไหนสักทีอะ เนี่ย ไอ WMA ยังตัดกันอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นแนวรับได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวรับได้ ไอตัวเส้นเส้นอะไรนะ เส้นสีสีเขียวอะจะเป็นแนวรับนะครับ ตอนนี้ได้มายี่สิบเจ็ดแล้ว เอาเศษมันไปเล่นนะครับ เอาไงอยู่ในโซนนี้ รู้สึก เทรดดีขึ้นยังไงไม่รู้อะ <laughs> โอ้ยไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมเห็นนะ Stoch เนี่ย Stoch เริ่มเริ่มตัดขึ้นนะฉะนั้นเนี่ยไอ้ WMA เริ่มตัดราคาขึ้นนะแท่งหน้าแล้วกัน ตอนนี้เอาไม่ได้มันข้ามแท่งได้อย่างเงี้ยมันมันได้เปรียบหน่อยอ่ะ เออนั่นแหละอ่ะ follow follow ไปหน่อย follow ไปหน่อย follow หน่อยขอ follow หน่อย เออได้มาตอนนี้ได้มาสามสิบเอ็ดเหรียญแล้วนะฮะ เปลี่ยนแท่งกดขึ้น กดขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นเหรอ อ่ะรอดูนะรอดู จะยังไง โอ้ กดเข้าไปก่อน ได้อยู่ได้อยู่ follow follow ไม่ได้นะ รู้สึกโตตัดกันแล้วอ่ะ อันนี้อย่างนี้ถ้ามันจังหวะอย่างเงี้ยมันเหมือนไซด์เวย์นะทุกคน ต้องรอดูนะ มา ไม่ตัดขึ้นก็ตัดลงต้องรอข้ามแท่งเอามันดีอย่างนี้นี่เองเทรดแบบเนี้ย เทรดแบบแท่งเทียนนะถ้าเราเทรดแบบเส้นนี่ไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะ แต่บอกว่าเออการพนัน <laughs> แต่อย่างนี้ดูง่ายกว่าเยอะเลย โอ้ได้อยู่ไหม กลับมาที่ยี่สิบแปดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่สิบห้า เนี่ยอย่างนี้คือไม่ต้องทำอะไรนะฮะมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย ผมก็เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้นะโตตัดลงแล้วไง มันจะขึ้น ต้องรอดูดีๆนะ แตะเส้นเส้นเขียวนะฮะเส้นเขียวคือแนวรับนะทุกคน ไม่ขึ้นว่ะ อุ้ยเกือบได้แล้วมา กลับมาที่สิบสามเหรียญใหม่ ผมจะ all in ไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอีกแท่งนะครับ อ่ะต่อเลยนะครับ ไปได้ไหม ได้อยู่มาต่อ ไม่สนละขึ้นไป เล่นอย่างนี้เสียเปรียบเนาะรู้สึกเสียเปรียบนะครับ มันต้องรอจังหวะเป็นแท่งๆแน่เลย จะโตตัดลง ราคาก็น่าจะตัดลงนะครับ โอ้ข้ามดีแต่ว่าอย่ามากินออเดอร์ฉันนะ <laughs> ได้มาสิบแปด เล่น winning martingale นะครับ สิบแปดจุดแปดแปด นะครับ ตัดลง จังหวะสวยเล่นแบบข้ามแท่งเอา ดีตอนนี้ได้มาสามสิบสาม เพิ่มมาอีกสองดอล เหมือนเป็นเทรนขาลงนะฮะ ดูจังหวะอยู่นะครับว่ามันจะทำยังไงตอนนี้มันลากไหลเลี้ยงมากเลยนะ time frame สิบห้าวิเนี่ย ลากไหลเลี้ยงไม่หยุดเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดี นะครับ ต้องรอละต้องรอจังหนึ่งจังหวะ ให้เป็นเขียวก่อน ห้าวิเออ ขึ้นไปขึ้นไป อือหือจังหวะนี้ต้องรอมันย่อนะฮะ โอ้โหเวลามันเปิดนี่มันเปิดแก๊ปเลยนะฮะ กดไม่ทันอ่ะ สโตยังตัดขึ้นนะเอ้ย <laughs> เทรดไปเทรดมาเหลือยี่สิบนะฮะ ยี่สิบจุดสามแปด ได้อยู่นะ รอมันย่อ ดีย่อดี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 เออ เป็นแท่งไหม เป็นแท่ง เออ จังหวะนี้ไม่ได้ อ่ะตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบสองจุดหก นะฮะ อ่าได้อยู่นะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น ห้าสิบแปดจุดหกแปด นะครับผมจะ winning martingale แล้วนะเพื่อนน้องๆมือใหม่ไม่ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับ นี่นี่เอาไง คือต้องรอ รอมันย่อกดขึ้น follow trend ได้เลยนะถ้ามันตัดกันอย่างเงี้ย follow trend ได้ follow trend นะครับรอมันย่อ ไม่ได้วะ เหลือ สี่สิบหกจุดเก้าสี่ นะฮะ สี่สิบหกจุดเก้าสี่ โอเค ตอนนี้ผมรอจังหวะอยู่นะฮะ เห็นว่ามันตัดลงอ่ะ ก็น่าจะลงนะ ลงดิ ลง เออ ตอนนี้ได้กลับมา แปดสิบสี่จุดสี่เก้า นะฮะ แปดสิบสี่จุดสี่เก้า มีการดีดกลับเล็กน้อย นี่ Stoch นะฮะ เริ่มตัดกันนะ ต้องรอดูว่าแท่งนี้มันจะเหนือเส้น WMA ไหม เล่นเป็นแท่งๆนี้มันดีอย่างนี้นี่เองนะ มันดูได้ง่ายกว่า control ง่ายกว่า ไป follow ได้ follow ได้ follow ได้ไหมขอ follow หน่อยดิ follow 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 ไม่ได้ ไม่ได้ กดไหม เอาไม่ได้ เหลือ หกสิบเจ็ดจุดห้า เออ ห้าเก้า หกสิบเจ็ดจุดห้าเก้า อืม ขนาดได้จุดเปิดจุดปิดพอดีนะ ได้ไหม ได้อยู่นะฮะทุกคน โอ้โห จังหวะเทขาย เทขายนรกจริง <laughs> เหลือ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด จังหวะนรกมาก เมื่อเทขายอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่นะ จังหวะสะท้อนกลับอ่ะ ของจอสล็อตอ่ะ อันนี้ อันนี้ความสามารถส่วนบุคคล อย่าย่อ อย่าลอกเลียนแบบ ตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม ครับ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม รอดูจังหวะดีๆนะครับทุกคน ยังผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะเอายังไงเนี่ย แท่งเนี่ย ทุกคนตอนนี้ผมก็รอ รอมัน กลับตัวนะครับ หาจังหวะเอาแน่นอนไม่ได้ ต้องรอเป็นแท่งๆนะ จังหวะนี้ใส่ครับ อ่า อันเนี้ยจังหวะสวยนะฮะ WMA ตัดราคาขึ้นดี แล้วก็ Stoch ตัด ตัดกันแล้ว ช่วงนี้จังหวะนี้ใส่ได้ ใส่ได้ ใส่ไปเรื่อยๆเลย ใส่ค้าง เหมือน follow trend <laughs> เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดหก เอาไงจังหวะนี้ จังหวะนี้ มันจะขึ้นเนาะ โอ้ ลงเลย แรงขายมันมีอยู่ แรงขายนรก อ่า ได้อยู่มา แรงขายนรก โอ้ย ได้มา สองร้อยสองจุดสี่สี่ นะฮะ ตอนนี้ ก็ step เป็นทีละ step นะฮะ เดี๋ยวผมจะลงไม้ละร้อยแล้วนะฮะ รอดูนะ แค่โฟกัสแค่คู่เดียวนะ รอดู รอดู เหนือเส้นไหม Stoch ตัดกันยังไง จริงๆไอราคา Stoch เนี่ย Stoch เนี่ยมันมันอิงจากกราฟนะฮะกราฟไปทางไหนมันก็มันก็ง้องแง้งไปตามนั้นแหละ อย่าไปเชื่ออะไรมันเยอะนะครับดูเป็น guideline เนี่ยผมพยายามดู WMA เป็นหลักเลยนะเนี่ย วัดวัดน้ำหนักของกราฟนะครับ วัด strength พลังงานของกราฟนี่ โอเคขึ้นใช่ไหม ไม่ทันอะ ต้องรอมันเปิดแท่งใหม่ เปิดเปิด gap อย่างเงี้ย โอ้ ได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ follow ว่ะ ได้อยู่โอ้โคตรฟุกอ่ะ <laughs> ฟุกไปฟุกมา สามร้อยหกสิบสองจุดสี่สี่ เหรียญ โอเค ได้มา สามหกสองจุดสี่สี่ ทุกคนผมป๊อตมากเลยอ่ะ ไม่กล้ากดเลยเพราะว่ามันจะไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมตอนนี้ Stoch ตัดกันแล้วนะฮะต้องรอให้ราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่า WMA ไง ผมก็เลยไม่ทำอะไรดีกว่า ทำอย่างนี้ไม่ไม่ได้อะไรสวนก็ลำบากอยากสวนก็ต้องครึ่งหนึ่งนะ อยากสวนก็ใส่สักร้อยแล้วกันเนาะ จังหวะคันมือมาก ไม่กล้าอีก อ่ามามามา ใส่ร้อยก็ร้อยมา โอ้ยปลายเหวอะ งั้นน่าจะกลับตัวลงได้แล้วนะ อืม ผมได้ราคาสูงได้เรื่อยๆมาดิ ใส่ทีละร้อยใส่ทีละร้อย ใส่ไม่กลัวเสีย โอ้มันราคามันสูงแล้วนะมันควรจะกลับตัวลงได้ละ สูงได้อีก โอ้ไม่ไปไหนสักทีนี่ตอนนี้ เป็น divergence ไปแล้ว อืม ส่วนแบบนี้อันตรายนะทุกคนมันต้องต้องใช้ความกล้าหน่อย โอ้โห กดมาที่เก่า เนี่ยกลับไปกลับมาอยู่ที่สามร้อยสองรองตอนเนี้ย ต้องรอ ได้อยู่นะ อืมมา <laughs> ต้องรอมันดีดกลับกันนะ อุ้ยไม่ไม่ดีดแล้ว อุ้ยได้มาสุดท้ายห้าสองห้าร้อยหกสิบสองจุดสี่สี่นะครับ อันนี้ขนาดเทรดเทรดมาละร้อยนะ กลับตัวนะกลับตัว นะสลับแดงบ้าง สลับแดง ไม่สลับเลย เออมา โอเค เดี๋ยวตอนนี้ยอมลอสก่อนเหลือสี่สองอ่าเท่าไหร่นะสี่สี่สองจุดสี่สี่นะครับ อ่าตอนนี้รออยู่ อันนี้จังหวะนี้ดีมากนะราคาอยู่เหนือ WMA แล้วก็สโตตัดกัน จะทำ new high ป่ะเนี่ย ขึ้นไปสักรอบเหรอ ตอนนี้เหลือสามห้าสามจุดเก้าห้านะครับ สามห้าสามจุดเก้าห้า ไม่ยอมลงสักทีเลย ต้องรอจังหวะดีๆนะ ทุกคนเมื่อกี้นะครับผมก็ไปไปกดไปเลยนะครับกราฟเซตใหม่หมดเลยนะครับก็เลยเสียเวลามาก นะตอนนี้ก็ยังเหลือตังค์อยู่สามห้าสามนะครับวันนี้ผมไม่อยากปั่นให้มันเวอร์นะเอาเอาสักสักพันเหรียญพอละ ผมคิดว่า มันก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิตแล้ว <laughs> พอละพอละไม่ไม่อยากอวดมากรอดูก่อน ได้อยู่ได้อยู่กึ๊บ นะ follow follow กินวีสุดท้ายอ่ะ อ่ารอดูจังหวะนี้นะครับตอนนี้สโตเริ่มตัดลงนะครับแล้วก็ต้องรอ WMA อยู่ต่ำนะครับ ถ้าไม่ต่ำยังไง ยังไงผมก็มองลงอ่ะ <laughs> เออ มาใส่ทีละสองร้อยก็ได้มา อืม มา ได้จุดได้เปรียบ อีกรอบเดียวเท่านั้นตอนนี้นะครับผมมีตังอยู่ เก้าร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดห้า โอ้ไอตัวสโตเนี่ยห้าสามสามนะครับอันนี้ผมปรับแล้วนะเป็นห้าสามสาม สิบสองเจ็ดเจ็ดค่ามัน ค่ามันรู้สึกไม่ค่อยถูกจริตกับผมผมก็เลยเปลี่ยนเป็นห้าสามสามนะครับ ก็เห็นมันมันจมแล้วไงก็เลยลองดู จะปรับเป็นค่าไหนก็ได้นะแล้วแต่ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ มันก็เพียงพอต่อการปั่นแล้วไหม ถ้าเราเติมเติมตังมาแค่ยี่สิบดอลนะ แล้วก็ปั่นได้หนึ่งพันนะ ผมว่าก็ก็หรูแล้วนะ ไม่ต้องไปต่อแล้ว ไปต่อกว่านี้ก็อาจจะจะล้างพอร์ต มันก็อย่างเงี้ย มันก็จะมีได้มีเสียมีได้มีเสียอย่างที่ผมทำให้เพื่อนๆดูอย่างเงี้ย มันจะนาน แล้วก็คลิปนี้ก็จะยืดยื้อ <laughs> นั่นแหละ ก็ประเด็นหลักของคลิปนี้ก็คือ ดูเทคนิค ดูวิธีการเข้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง ก็คือว่าตัวเนี้ย ต้องเป็น สิบสองเจ็ดเจ็ด ใช่ปะล่ะ สมมติเป็น สิบสองเจ็ดเจ็ด อืม Stoch สิบสองเจ็ดเจ็ด WMA ค่า ห้า แล้วก็ WMA หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หลักๆก็คือดู WMA ค่า ห้า ก่อนนะครับ ให้มันตัดราคานะครับ ถ้ามันตัดราคาลง แล้วก็บวกกับ Stoch เป็น Overbought อ่า เทรดลงนะครับ กลับกันถ้า WMA ห้า ตัดขึ้น ตัดราคาขึ้นนะครับ หรือราคาแท่งเทียนมันอยู่เหนือเหนือเส้น WMA อ่ะ แล้วก็ประกอบกับเป็น Oversold นะครับ หรือ Stoch มันตัดแล้วตัดขาขึ้นอ่ะ ก็ให้เล่นขึ้นนั่นแหละนะครับ ถ้าไม่เข้าใจย้อนดูกราฟได้นะครับ จังหวะ จังหวะที่ผมเข้าอ่ะดีๆมันมีนะ แล้วส่วนใหญ่ผมจะจะนอกกรอบไปหน่อยนะครับ คือใช้ใช้สัญชาตญาณไปเยอะนะครับ จริงๆไม่ไม่ควรไม่ไม่ควรที่จะใช้แบบนี้บ่อย เพราะน้องๆมือใหม่ไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าอยากให้น้องๆมือใหม่ จากประเด็นตรงที่ ตรงหลักๆ ประเด็นหลักๆตรงนี้นะให้ได้นะ อย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น เอาแค่นี้ ถ้ามันนอกกรอบก็ไม่ต้องไปเทรดเหมือนผมนะ มันอาจจะเสียได้นะครับ นะก็วันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นทั้ง guideline ที่ดีและก็ไม่ดีให้กับน้องๆมือใหม่ได้นะครับ น้องๆมือใหม่ก็เอาในส่วนที่ที่ดีนะ ไปไปปรับใช้ อันนี้ไม่ดีก็ไม่ต้องไปเอานะครับ ผมมัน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 เทรดไร้กระบวนท่าเกินไป <laughs> โอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกลุ่ม Telegram หน่อยนะครับ กลุ่ม Telegram ของผมจะมีสองกลุ่มนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Telegram ที่ Play Store และ App Store นะครับ จากนั้นไปที่ใต้ description นี้จะมีคำว่ากลุ่ม Telegram จะเป็นลิงก์นะฮะในกลุ่ม Telegram พอกดเข้าไปแล้วก็จะเข้ากลุ่มเปิดนะฮะ ก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความเทรดนู่นนี่นั่นบทวิเคราะห์นู่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าอยากเข้ากลุ่มปิดเนี่ยก็ไปที่กลุ่มเปิดนั่นแหละมันจะมีคำว่า at tantrader ลองหาดู นะครับ ถ้าเข้ามาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มปิดครับ อยากเข้ากลุ่มปิดค่ะ นะครับเทรดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาเข้ากลุ่มปิดอ่ะต้องบอกกันว่าผมไม่ตอบแชทเสาร์อาทิตย์นะครับ ดองไว้อย่างนั้นแหละ คืออยากไปไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook Tan Official แล้วก็ ไอ จี at tantrader Twitter at tantrader แล้วก็ Blockdit เพิ่งมาใหม่นะครับ กดติดตามด้วย แล้วก็เว็บไซต์ Foreign Forex นะครับทุกคน อ่าสุดท้ายนี้ก็มีอะไรนะ ที่เพิ่มเข้ามา Trading View Trading View เนี่ยอันนี้มีมีบทวิเคราะห์ทุกวันอยู่ละครับไปติดตามกันได้นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย